พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไปสิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา ตอนที่ ยี่สิบสาม อภิชฌาตอนที่หนึ่ง
นั่นอะไรเหรอ โอ้ สวยจัง นี่ตุ๊กตาโมลี่โมลี่ตัวนี้พ่อข้าซื้อมาจากต่างเมืองสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ
สุดยอดเลยฟ้าใสนี่มันโมลี่โมลี่รุ่นหายากเลยนี่
ใช่ มีแค่ห้าสิบตัวในโลก
โอ้ยใครอยากได้บ้างใครอยากได้บ้าง
ช่วงนี้พวกผู้หญิงคลั่งสะสมตุ๊กตากันจัง
นั่นสิเมื่อเช้าข้าได้ยินบางคนอวดว่าที่บ้านมีตุ๊กตาตั้งห้าร้อยตัวแน่
อือหือ เยอะขนาดนั้นคงไม่มีที่ให้นอนแล้วล่ะ หืมเจ้าปันมานี่เร็วภารกิจใหม่มาแล้ว
นั่นมันตุ๊กตาของฟ้าใสนี่นา เอ ไม่เห็นมีปีศาจเลยนี่นา
ถ้างั้น พวกเราจับตาดูฟ้าใสกันไปก่อนแล้วกัน
โอ้ยหิวแล้ว
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วอยากกินแล้ว
อยากกินแล้ว
ข้าขอหนึ่งข้าขอหนึ่
ข้าด้วยข้า
ด้วย
ด้วยสิ
ข้าขอห้าเลย
ด้วย ขอ ห้าเลย
เฮ้ย ด้วย
เอ้ากัน รับที
มาแล้วฮึบฮึบรับไปเลยคนละชามนะเอาเอาไปไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน
เฮ้ยสุดยอดไป
สุดยอดไปเลย
นี่รู้ไหมเดือนหน้าตุ๊กตาโมลี่โมลี่รุ่นใหม่ก็ออกแล้วนะข้าจะให้พ่อซื้อให้อีก
นี่เราก็ตามฟ้าใสมาครึ่งวันละไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลย
อืม ศิลาข้าเจอปีศาจแล้วล่ะนั่นไง
สัมมาทิฏฐิทะลุมิติมายา
ฉายาปีศาจละโมบชื่อจริงอภิชฌาโลภอยากได้ของของผู้อื่นนิสัยไม่รู้จักพออยากได้ในสิ่งที่ไม่ควรได้และไม่ใช่ของของตน
นี่นี่มัน ปีศาจละโมบ
แบบนี้แปลว่ากระรอกกำลังคิดอยากได้ตุ๊กตาของฟ้าใสอยู่แน่ๆ
ไปกันดีกว่า
ไปเก็บไปเก็บก่อนนะ อยากได้อยากได้ไปให้น้องจัง
ก็เอาไปเลยสิรีรออะไรอยู่ล่ะ
มมันไม่ได้ ข้าจะเอาไปคืนฟ้าใสตุ๊กตาโมลี่โมลี่นี้ไม่ใช่ของข้า
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่นะเจ้าเอาไปก็ไม่มีใครรู้หรอกเจ้าอยากเอาตุ๊กตาโมลี่โมลี่ไปให้น้องสาวที่ป่วยอยู่ไม่ใช่หรือไงล่ะ
ใช่แล้วน้องสาวข้าป่วยต้องนอนอยู่แต่ในห้องคนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีของเล่นถ้าเอาโมลี่โมลี่ของฟ้าใสไปให้ล่ะก็ ต้องดีใจมากแน่ๆ
เจ้าคิดถูกแล้วกระรอกขโมยตุ๊กตาไปเยอะๆเลยน้องเจ้าจะได้มีความสุขมากๆ
ไม่ได้การกระรอกต้องขโมยตุ๊กตาของฟ้าใสแน่ๆข้าจะเข้าไปห้าม
เดี๋ยวก่อนถ้าเจ้าเข้าไปตอนนี้กระรอกอาจอ้างว่าเราใส่ความก็ได้นะเราดูกันไปก่อนดีกว่า
เฮ้ย ฮะ ไปก่อนละ
ถ้าจะปราบปีศาจละโมบข้าว่าเราต้องทำให้กระรอกสารภาพด้วยตัวเอง
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
โอ้ยเรื่องแค่นี้เองทำไมไม่ปรึกษาข้าล่ะอยากให้กระรอกสารภาพความจริงใช่ไหมข้าจัดให้
ฮะ
เอ๋
ฮะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
ฮึบฮึบ ตรงนี้ตรงนี้อุ้ยตรงนั้นไม่ได้อืม
โอ้ยเสียงดังหนวกหูจริงทำอะไรของเจ้าอีกเนี่ยกัน
ฮะเสร็จแล้ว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  ฮึบ ข้ากลับมาแล้ว
เย้ยกันทำไมไปไวมาไวแบบนี้เนี่ย
ข้าไปทำสิ่งนี้มาให้นะสิแทนแทนแทนจริงใจมิเตอร์
จริงใจมิเตอร์
ใครที่หนีบจริงใจมิเตอร์ไว้ที่หูเวลาพูดโกหกจะเกิดอาการเต้นไม่หยุดเจ้าปันเมื่อเช้าเจ้าใช่ไหมที่แอบขโมยซาลาเปาส่วนของข้าไปกิน
ฮะ อืม ฮะ ข้าเปล่านะ กระตากกระตากกระตากโอ้ยทำไงให้หยุดเต้นได้เนี่ยเอ้
ก็ยอมรับความจริงมาสิ
ย กระตากกระตากกระตากกระไดกระไดข้ากินเองแหละข้าขอโทษกระตากกระตากโอ้ยสิ่งประดิษฐ์แต่ละอย่างของกันเนี่ยคิดได้ไงอะ
<laughs> ขอบใจที่ชมเราจะใช้เครื่องนี้ทำให้กระรอกยอมสารภาพความจริงด้วยตัวเอง
อืม
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวพวกเราช่วยกันหาน่าจะเจอ
ข้าไม่น่าเอาโมลี่โมลี่มาโรงเรียนเลย
เฮ้ยขนาดในโรงเรียนยังมีขโมยแบบนี้โมลี่โมลี่ของข้าจะโดนขโมยด้วยไหมเนี่ยแย่แล้วเอาไปเก็บดีกว่า
กระรอกดูไม่มีความสุขเลยนะ
แง่ละคนที่มีความผิดก็จะกระวนกระวายไม่มีความสุขแบบนี้แหละแล้วดูเพื่อนๆสิ พอมีของมีค่ามากก็กระวนกระวายมากแบบนี้คงไม่เป็นอันเรียนกันแน่ๆ
ทุกคนข้ามีเครื่องมือใหม่มาแนะนำเครื่องนี้น่าจะช่วยฟ้าใสจับขโมยได้ด้วยล่ะ
เครื่องอะไรหรอกัน
จริงใจมิเตอร์ ข้าประดิษฐ์ขึ้นมาเมื่อเช้านี้
อ่าทดสอบกับเจ้าปันก่อนเลยละกัน
หืม
เจ้าปันเจ้าเป็นคนเอาตุ๊กตาโมลี่โมลี่ของฟ้าใสไปใช่ไหม
อีกแล้ว ข้าเปล่านะคนอย่างข้าไม่อยากได้ของของใครจนต้องเป็นขโมยหรอก
ไอ้
อืม
เจ้าปัน
อืม
หล่อฉลาดแล้วยังจิตใจดีอีกข้าปลื้มทุกคนแล้ว
ปลื้มจริงๆแหละ
<laughs> แบบนี้แปลว่าเจ้าปันไม่ได้เอาโมลี่โมลี่ของเจ้าไปเพราะถ้าข้าติดจริงใจมิเตอร์ที่ใครแล้วคนนั้นโกหกจะเกิดอาการเต้นไม่หยุดขึ้นมาทันทีถ้าข้าลองติดให้ทุกคนในห้องนี้และคนที่ขโมยโมลี่โมลี่ของเจ้าอยู่ที่นี่เราจะต้องจับได้แน่ๆ
ขอบคุณเจ้ามากเลยทุกคนข้าขอความร่วมมือหน่อยนะ
อื
ได้เลยถ้าเราบริสุทธิ์เราก็ไม่ต้องกลัวจริงไหม
มได้เลย มัดมีเจ้าขโมยโมลี่โมลี่ของฟ้าใสไปใช่ไหม
อืมอืม ข้าไม่ได้ขโมยแน่นอนอืมใครล่ะทีเนี้ย
ข้าว่าจริงใจมิเตอร์อาจใช้การไม่ได้ก็ได้ข้าไม่เห็นสัญญาณจะดังเลยถ้าติดคนโกหกมันจะได้ผลจริงหรือ
จริงสิเจ้าจะลองไหมล่ะ
เออ
ไหนเจ้าลองพูดเรื่องโกหกมาสักเรื่องสิ
ไม่เอาอะข้าไม่อยากเล่น
เจ้าพูดเองนะว่าต้องพิสูจน์รับผิดชอบคำพูดด้วยหรือเจ้ากลัว
อืมคนอย่างข้าไม่เคยกลัวหรอกนะ ว่าเอ๋ยจะจะจะช่วยด้วยว่าเอ๋ยข้าอยู่เต้นไม่ได้โอ้ยขาขยับไม่ได้
ที่แท้เจ้าก็กลัวแต่โกหกว่าไม่กลัว
แบบนี้แปลว่าจริงใจมิเตอร์ของเจ้าใช้ได้จริงนะสิ เรามาลองติดทุกคนกันเถอะ
แย่แล้ว
อ้าวกระรอกจะไปไหนล่ะ
เออ
น่าสงสัย
มีพิรุธ
ข้าจะไปห้องน้ำน่ะ
ก่อนไปมาติดจริงใจมิเตอร์ก่อนสิแสดงความบริสุทธิ์ใจของเจ้าไง
ค่ะค่ะเออค่ะค่ะ เฮ้ย
กระรอกมีพิรุธ
รีบตามไปกันเร็ว
ไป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 
กระรอกกำลังปิดบังความลับอะไรไว้แล้วตุ๊กตาโมลี่โมลี่หายไปไหนติดตามได้ในตอนต่อไป
คำทำคำไทย ได้เวลาตอบคำถามแล้วสิลาข้อไหนจัดอยู่ในมโนกรรมการกระทำทางใจข้อหนึ่งอภิชฌาโลภอยากได้ของของผู้อื่นข้อสองพยาบาทคิดปองร้ายทำลายผู้อื่นข้อสามปาณาติบาตการตัดลมหายใจของผู้อื่น
ง่ายมากข้อหนึ่งอภิชฌากับข้อสองพยาบาทไงล่ะเป็นการกระทำทางใจ
เก่งมากแยกออกด้วยแฮะ
ว่าแต่แค่คิดในใจก็ก่อกรรมได้แล้วเหรอเนี่ยน่ากลัวจริงๆ
ใช่แล้วเหมือนที่กระรอกคิดอยากได้ตุ๊กตาของฟ้าใสถึงจะแค่คิดยังไม่ได้ขโมยแต่ก็เกิดอภิชฌาความอยากได้อย่างแรงขึ้นมาแล้วถ้าไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจก็กลายเป็นขโมยจริงๆได้
อย่างนี้นี่เอง
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย ในตอนต่อไปกระรอกถูกกล่าวหาว่าเป็นคนขโมยตุ๊กตาของฟ้าใสความจริงของเรื่องนี้คืออะไรต้องติดตามกันนะครับ